คุณแม่ยุคใหม่อย่างเรานะคะ ก็ต้องสรรหาสิ่งที่ดีๆให้กับลูกๆเสมอค่ะ เพราะว่าเด็กๆต้องได้รับการพัฒนาจากทุกสิ่งรอบด้านค่ะ และยิ่งดาวได้ผู้ช่วยดีๆนะคะ อย่าง Samsung Galaxy Tab 8.9 นี้ด้วย แล้วก็สามารถค้นหาข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของลูก แชร์ประสบการณ์กับคุณแม่ท่านอื่นๆ ยังมีแอปพลิเคชันมากมายสำหรับเด็กๆ ที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการเจ้าตัวน้อยด้วย ทั้งในด้านการรับรู้นะคะ การมองเห็นทั้งภาพแล้วก็เสียงด้วย ผ่านทางการ์ตูน แล้วก็ยิ่งลูกเนี่ยได้ใช้นิ้วลากสัมผัสหน้าจอหรือว่าวาดรูปต่างๆนะคะ ก็จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของกล้ามเนื้อแล้วก็ประสาทสัมผัส คือลูกดาวเนี่ยจะชอบเรื่องของดนตรีแล้วก็เสียงเพลงนะคะ เพราะฉะนั้นแอปพลิเคชันที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับดนตรี ลูกจะชอบมาก และที่สำคัญนะคะ ยังช่วยให้ดาวกับเจ้าตัวน้อยมีเวลาที่แสนมีความสุขร่วมกันอยู่เสมอเลยล่ะค่ะ
เร็วกว่าบน dtac 3G พร้อมข้อเสนอพิเศษจาก dtac